เหมือนจะทั้งคู่จะสนิทกัน
เออ
แต่ช่วงหนึ่งทั้งคู่ก็ห่างหายกันไปถูกต้องไหมคุณแม่
แหมมันก็ต้องห่างแล้วล่ะ
ช่วง unfriend ช่วง unfriend
เดี๋ยวสิ
ช่วง unfriend อ่ะเออ
เดี๋ยวสิ
ไม่ได้ unfriend
นี่ไง
เดี๋ยวเล่าข้ามนะ
ไม่
อยู่ห่างๆอย่าง
ก็เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งไป
ห่วง
ไม่
เล่าข้าม
พยายามพยายามจะพยายามหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าแล้ว
เดี๋ยวนะมีรูปตอนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันมานานยืนยันไหม
เออ
เอาไหมคะ
รูปไปไม่ไม่ตอนเป็น
มีปะ
เออเนี่ยยืนยัน
ไปขุดมาเจอเหรอ
ขุดมาเจอ
สมัยกี่ปีมาแล้ว เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวดิ
รูป นี่ไงดาวคณะ
ไหนยังยัง
อ้าวไม่เห็นมีเลยสู่ขวัญสู่ขวัญกับอุ้มสิริยากร
ยัง ลากร
ไหนอ่ะ
อ้าว
อันนี้ไง
มาไหมโอ้
อีกรูปนึงไม่ใช่อันนี้รูปรับปริญญาสู่ขวัญกับ
เออ
เออ
เ
อ๋อ
อ๋อไม่
โอ
ออ
อัน้นั้นพี่ดาว
ยืนข้างกันเลยเนอะ
อันนั้นพี่ดาวพอพอฤทัยนรง
เออ
อ๋อพี่
เดช
โอ
ดาว
เออ
เออ
คือตอน้นั้นที่ฉันฝึกงาน
เออไปสัมภาษณ์
ฝึกงานวิทยุจุฬาก็ไปสัมภาษณ์
โอ
เออ
เออ อันนี้อันนี้
้
อันนี้นี่อีกรูป
ไง
โอ้
คุณดูรูปมุมขวา
หนึ่งมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นมีอีกรูปหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้
รูปมุมขวา
ที่รับปริญญาไง
อืม
เออ
อันนี้อันนี้รูปคู่ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน <laughs> คนลอยน้ำคือฉันคนหันก้นมาคืออ้าว
ไหนอะเนี่ย ไหนอะ ไหน
อันนี้เวอร์ชั่น
ไม่มีเหรอรูปนั้น
อันนี้มา
ดีแล้วไง
ดีแล้ว
อ๋
เออ
เออ
ก็คือเอาไว้เป็นเพื่อนกันมามากกว่าสามสิบปีอะ
อ
ใช่
แต่มีบางช่วงบางตอนมันหายมัน
คือก่อนที่จะหายอ่ะ มันก็เข้ามาเจอกันก่อน
อืมอืมอืม
เออ
มันมาจะสนิทกันก่อนแล้วเสร็จแล้วมันก็
อืม ได้กันไป
หายกันไป
เอาว่าแบบว่า
เออ
ตุ๋ยเดี๋ยวตุ๋ยเดี๋ยวสักพักตุ๋ยมันจะเริ่มเงียบแล้วก็ดูนะ ก็ดูนะ
อ่ะฉันงั้นให้ฉันพูดก่อน
อ่ะเธอพูดก่อน
คือมันก็มีช่วงบอกว่าพี่แม่มันจะเป็นคนที่แบบมีความ firm
อืม
มันมีความมั่นใจมันมีความ strong แต่ลึกๆอ่ะเป็นคนแบบต้องการความอบอุ่นนะ
อืม
เออเป็นคนต้องการความอบอุ่นเป็นคนแบบรักครอบครัว
อืม
อืม
เออดังนั้นเรื่องเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องเปราะบางกับนางมีช่วงหนึ่งงานก็รู้สึกว่าแบบห่วงใยครอบครัวไงเออฉันเอ้าฉันนี่แหละเนาะ
อืม
<laughs> ฉันก็เลยชวนนางอ่ะไปที่ฉัน
ในชวนนางไปที่ฉันไป
ให้แบบฉันสบายใจเออ
อ่าจุดจุด
เออ
ฉันก็ชวน
สบาย จุดอ่ะจุดสบายใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่าง
เออ
เออ
มดดำอาจจะจุดสบายใจอยู่ที่บึงกาฬอ่ะของคุณอาจจะมีจุดสบายใจมันแล้วแต่อยู่ตรงไหนตรงไหน
เอ
เออ
อ
เออเป็นคนชักนำเขาว่างั้นเถอะ
เออ
ก็มีแม่มีมีวันหนึ่งก็
ชักชวนชักชวน
ไม่จริงมีช่วงหนึ่งไปด้วยกันก่อนแล้วก็คุณแม่ใช่แล้วคุณ
อ่ะ กอดคอกันแหวว
กอดคอกัน
แม่เขาก็
กอดคอกันแหวว
แหววอ่ะ
กอดคอกันแหววในช่วงโปรเจกต์
เออ ใช่
อ๋อ
ใหม่กอดคอกัน
คอกัน
ตอนแรก
แหวว
แหววเออ
เริ่มต้นด้วยกันแล้วคนหนึ่งเฟดไป
เออ
เฟดไป
เสร็จไป
คนนี้ไปดึงกลับมา
คนนี้ก็บอกเฮ้ยมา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 ดูเอ้ยดีดี
เออ
เออ เออ
เออ
ไปดึงกลับมา
ไป
ดึงได้กี่
แป๊บหนึ่งอ่ะ
ดึงได้ไม่ถึงครึ่งปี
เออ ไปละ
คนนี้ไปแล้วจ้ะ
ไปก่อน ไปก่อน
แต่คนนี้
ยังอยู่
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 คนนี้ยังอยู่เพราะว่าคนนี้แบบรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะ
ยังอยู่
อืม
มันถูกจริต
พี่แม่เขาแบบปีกหักมาถล่มใจมาช่วง
อืมอืม อืม
เข้าใจ
นั้นเนาะใจเขาโหวงมาไง
อืม
เออ
นั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็
ไปเงียบเงียบ
เออ
เธอไปแบบเงียบๆอ๋อใช่ตอนนั้นนางเงียบ
ไปเงียบเงียบเงียบมากๆ
แล้วถาม ในฐานะที่เจอดานนั้นนางก็จะไม่พูดด้วยว่าถามพี่อะไรเกิดขึ้น
อืม
อืม
ไหนเล่าซิ
อืม
ไหนเล่าซิ
อืม
ฉันไม่เล่ามึงเป็นนางเอกมากเลยฉันไม่เล่าแล้วก็ไม่เล่าด้วยนะแล้วก็เงียบ
อืม
เออนั่นแหละแล้วเสร็จแล้วก็คือมาเจอกัน
แล้วก็ไปเจอกันที่รายการเขานี่ไปขายของ
อืม
อืม
ไอ้นี่เขาบอก
อ่า
จำได้ปะเนี่ย พี่แม่บอกว่าตุ๋ย มึงเกิดอะไรกับมึงอะว่า ไม่มีอะไรอะ
เออ
เออ
กลัวมันชวนกลับไง
เออเออ
เออ
<laughs> กลัวมันชวนกลับ
กลัวมันชวนกลับ
ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วทำไมออกมาไม่ชวนเพื่อนออกมาด้วย
โว้ยคนกำลัง
ต่างคน
เออ
คน
เธอ
คนกำลังอิน
กำลัง
มันเรียก
อะเนอะ
คนกำลังอินคนกำลังรัก
มันเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ
อ่าอ่า
ถ้าไม่หมดเวรหมดกรรมก็ไม่ออกมา
เออมัน
เออก็จริงเนอะ
เออ
ก็เวลาทุกคนมันจะมีเวลาทุก
มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอืมอืม
ใช่
คนมันจะมีแล้วสุดท้ายก็ถึงเวลาของเราปุ๊บก็
ฉันก็ว่าแบบ รักนะบอกมันว่ารักนะมันก็บอกมันว่ามันก็รักฉัน
มาเจอ เออ เออ
อืม
และฉันก็ปล่อยมัน
อืม
มันก็ปล่อยฉันเพราะ
ต่างคนต่างมีชีวิต
ตอนนั้นถ้าฉันออกมาเหมือนฉันหลงผิดใน
อืม
อ๋อ
อ๋
สายตาเออ
เขาเออ
อเข้าใจแหละเข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ป่ะไอ้นี่เขาก็ห่วงกลัวมันชวนกลับไป
อื
อืม
อืมนั่นแหละ
มไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวถ้า
ก็
เออ
พูดก็เป็นการ
พูดเดี๋ยวก็นั่นแต่รู้ว่าเราอ่ะรักกันเสมอไม่ว่า
ไม่รู้สึกไม่ดีต่อกัน
เออ
จะอะไรก็ตาม
อืม
จนวันหนึ่งต่างคนต่างกลับมาเป็นคนต่างคนต่างปลอบใจซึ่งกันและกัน
เออ ใช่
ใช่สิ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนกันแบบทุกคนทั้งคู่เจ็บช้ำมาทั้งคู่
อืม
ก็คือว่าเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันเนาะ
ใช่
อืม
เออได้แบบว่าเราก็ได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวที่ตัวเองเป็นอ่ะ
อืม
จริงเหมือนกับว่าเราไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง
เออ อืม
มาแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อเรารู้แล้วอะไรใช่อะไรไม่ใช่ต่างๆเราได้ไหมล่ะที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม
เออได้ไหมแล้ว
อืม
อืม
ก็วันที่พี่แม่กลับมาเราก็ไม่รู้เขากลับมาจริงเป็นจริงฉันเดินเดินอยู่เขาก็ใส่หน้ากากเขาเรียก
อืม
อยู่เจอกันที่ลานจอดรถ
อืม
บังเอิญ
เออด้วยบางบังเอิญ
เพราะว่าฉันอธิษฐานขอไม่เจอ
อันนี้เรื่องจริงไหมเรื่องจริงไหม
ทำไมอ่ะเพราะว่าอยู่คอนโดเดียวกันไง
อ๋อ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 ใช่อยู่คอนโด
อ๋ออยู่คอนโดเดียวกันด้วย
ใช
เดียวกัน
เออ่
เขาอยู่คอนโดเดียวกัน
โอ้โห
ห้องติดกัน
จะ
แต่ช่วงนั้นนางย้ายคอนโดหนี
เลย เอาเหรอมึงไปไหนอ่ะ
ฉันไม่ย้ายอ๋อฉันไปอยู่ตามบ้านต่างๆนอนบ้าน
เอาเหรอ
ใช่ไหม
อาไก่
เออไม่
นาง
นอนบ้าน
ยอมกลับคอน
ไม่อยู่
ต่างๆไม่กลับ
โด
นางย้ายคอนโดหน
อ๋อ
เอี อ
เออฉันก็
ฉันจำได้
เป็นฉันฉันก็ทำอย่างมานั่นนะ
เออ
เออเหรอ
แล้วแล้วมีแล้วมีแบบกลับไปเอาของไงแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเรียก อาอาแล้วแบบเฮ้ยเสียงเหมือนกะละแมอุ้ยวันนี้ซวยวันนี้ซวยมาก
เอออย่าเจอนะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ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 
เลยเจอกะละแม แล้วก็แบบแล้วอาก็หันไป
ไอ้นี่โทรศัพท์อยู่ไอ้นี่โทรศัพท์อยู่ดีใจมากดิฉันฉันน่าเจอเจอ
เออ
เออเออ
อ่ามีเรื่องจะเมาส์ด่วนมีเรื่องจะเมาส์ไอ้นี่ตกใจไอ้นี่ตกใจ
อืม
ทำหน้าอย่าง
ชีชี
อ๋อพยายามหนีพยายาม
นี้เลยทำหน้าอย่างนี้เลย
ชีจะปิดอยู่แล้ว
หนี
เออ
ซวยแล้วเจอกะละแมวะ
อ่ามีเรื่องจะเมาส์
พี่แม่เหรอ
เออไม่นี่เหมือนเห็นผี
เออ
นี่พี่แม่
อ่ามีเรื่องจะเมาส์เดี๋ยวโทรหานะเดี๋ยวโทรหาแล้ววันนั้นก็เลยโทรกันเลย
อืม
แล้วตั้งแต่นั้นก็เลยเป็น
แล้วก็คุยกัน
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
แล้วเออแล้วเสร็จแล้วก็คือวันนั้นก็คือเชื่อมกันเลย
โอ้โห เคลียร์เคลียร์ทุกอย่าง
อืม เพราะทุก
เออ
ที่มันเคย
เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนที่ออกกลับมามันจะมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันไง
อืม
มันต้องได้อยู่ด้วยกัน
อืม
เออมันต้องได้อยู่ด้วยกัน
มันก็เหมือนเติมใจกันเนาะปล่อย
ใช่
ใช่ก็คือ
จอย
ใช่
ว่าแบบเวลาที่เราแบบรักอะไรมากๆอ่ะแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราคิดอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนโลกถล่มเหมือนกันนะพี่แม่
เหมือนอกหักเหมือนอกหัก
แล้วพี่แม่หนักกว่าอาหลายเรื่อง
ก็คือฮิว
ฮิวใจกันน่ะ
ฮิวใจกัน
คุณแม่หนักกว่าอาเยอะ
เฮียใจกัน
ฮิวใจกันก็คือเราก็เออมาเริ่มใหม่มาทำอะไรใหม่ของตัวเองกัน
มากอืม
อ่า
อืม
อืม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์